ที่เราบอกว่าอโลคยาสารเนี่ยมีทั้งหมด102แห่งเนี่ย
อืม
ไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้แล้วจบนะ
อ๋อ
เราได้ค้นพบเท่านี้ เพราะว่านักโบราณคดีก็พูดชัดเจนว่าเท่าที่ค้นพบมี 102แห่ง
อืม อืม ครับผม
แล้วก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ย30กว่าแห่งนอกนั้นก็อยู่ในประเทศกัมพูชาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะ เป็นไปได้ครับว่าถ้าจะค้นพบว่าเป็นอโลคยาสารเนี่ย เขามีตัวชี้วัดอย่างนี้ครับ ถ้าเอา วัสดุมาประกอบกันแล้วเนี่ยรูปทรงของอโลคยาสารเนี่ยจะเหมือนกันหมด
อืม
ก็คือเป็น เหมือนกับปราสาทเล็กๆแล้วก็มีกำแพงล้อมมีบารายแต่ที่สำคัญคือต้องมีรูปสลักพระชัยเภสัช
อืม
พระชัยเภสัชนั้น
อ๋อ
เป็นรูปเคารพที่ทุกอโลคยาสารต้องมี
ต้องมี
ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับพระประธานแต่ว่าเป็นพระหมอ
อืม อ่าอ่าอ่า
เพราะชัยเภสัชคือแพทย์
ครับผม
นั้นก็ต้องมีพระที่เป็นแพทย์เนี่ยประจำตรงนั้น
พระพุทธเจ้าหมอยาเนาะ
พระพุทธเจ้าหมอยา
อ่าอ่าพระ
แล้วก็ ถ้าถามว่าอโลคยาสารจริงๆที่เป็นเรือนพักคนป่วยเนี่ยเป็นไม้ครับเพราะว่าที่เราเจอเนี่ย
อืม อ๋อ
เป็นเหมือนกับว่าปราสาทของเทพเจ้า ไม่ใช่เอาคนป่วยไปนอนในนั้นนะ
อืม อืม
คนป่วยต้องอยู่ที่
ไปไหว้
ไปทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม อืม
แล้วก็เวลาเขาจะต้มยาหรืออะไรเนี่ยก็ต้องมีพิธีต้มยา
อ๋อ อ่าใช่ใช่
นะให้เป็นสิริมงคล
หมอยาก็นั่งอยู่นี่แหละ
ครับ แต่ว่า คนป่วยเนี่ยเขาจะมีศาลาซึ่งทำด้วยไม้ไม้นี่ก็สลายไปหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ อืม
เหลือแต่ตรงที่เป็นปราสาท
ครับผมอืม
นั้น ถ้าพูดโดยองค์รวมเนี่ย คนมักจะคิดว่าอโลคยาสารมีแค่นี้แหละความจริงไม่ใช่ครับ
มีองค์ประกอบอื่นๆอยู่
มีองค์ประกอบที่เป็นไม้อีกเยอะเลยแต่ว่าสลายไปแล้ว
อื ม อืม
เรือนพักคนป่วยเรือนพักหมอแล้วยังมีชุมชนถ้าไปดูจารึกอโลคยาสารของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ
อืม อืมฮึ
ท่านจารึกไว้ชัดเจนครับว่าอโลคยาสารแต่ละแห่งเนี่ยไม่ใช่มีแค่หมอและคนป่วยนะ
อ๋อ
ยังมีชุมชนที่จะต้องมาดูแล
อืม
มาส่งข้าวส่งน้ำ
อืม
แล้วก็ต้องไปเบิกยากับท้องพระคลังแล้วการเบิกยาเนี่ยไม่ใช่ไปเบิกกันทุกวันนะต้องไปเบิกในวันเพ็ญเดือนใจตระณการที่ดวงอาทิตย์คล้อยไปทางนั้นทางนี้นะ
อ๋อ อ่า อ่าใช่ ครับผม
คล้อยไปทางทิศเหนือนะท่านจะลึกไว้
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเพื่อสิริมงคลว่าวันที่ไปเบิกยาจากท้องพระคลัง
อืม อืม
ก็จะต้องมี วันที่สำคัญ
ครับผม
นะเบิกมาแล้วก็เอามาไว้ที่อโรคยาศาลแต่ละแห่ง
อืม
นะนั้นก็แสดงว่าสมัยนั้นเนี่ยการเบิกยาจากท้องพระคลังหลวงเนี่ยปีหนึ่งอาจจะมีเลิกเบิกเพียง2 ครั้ง
อืม
แต่ว่าเอามาเก็บไว้ที่ตรงนี้แล้วก็ทยอยจ่าย
อืม อืม
ตัวยาเท่าที่ผมอ่านดูในจารึกนะมีทั้งหมด25ตัวยา
ครับผม
ตัวยาสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจครับ
เออเออเออ
นั่นคือดอกน้ำของดอกไม้
ดอกไม้ชื่อ
ผมได้ตีความมาแล้วว่าน่าจะเป็นดอกกัญชา
<laughs> อ่าทำไมอ่ะทำไม
เพราะว่าผมมีภาพถ่ายครับ ภาพถ่ายที่ปราสาทที่ในเมืองเสียมเรียบเนี่ยนะมีภาพถ่ายฤาษีแล้วก็มีดอกกัญชาเนี่ยอยู่บนหัวของฤาษี
อ๋อ อืม โอ
ฤาษีกำลัง้นั่งบดยาอยู่
ทำภาวนา
แล้วก็มีภาพสลักเป็นดอกกัญชา
อืม อืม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 
ผมมีภาพถ่ายอยู่ในเว็บไซต์
ครับ ครับผม
นั่นก็แสดงว่า นักโบราณคดีที่ท่านแปลเนี่ยท่านอาจจะแปลตรงตัวว่าเป็นน้ำของดอกไม้ก็คืออาจจะเอากัญชาเนี่ยไปละลายน้ำก็ทุกวันนี้ก็ยังเอาไปละลายน้ำกันอยู่นะเอาไปต้มกงต้มไก่
อืม เออ สมุนไพรที่พิสันว่าเนี่ย เห็นบอกว่ามีภาพสลักอยู่ที่พระธาตุนารายณ์จิงเวง
เพราะตรงนั้นเป็นการตีความนะผมเนื่องจากว่าภาพสลักที่นารายณ์เจงเวงเนี่ย ลบเลือนไปเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ไปเจาะให้เห็นตัวสลักที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งต้องซูม
ซูมซูมเข้าไปซูมเข้าไป
เพราะว่า ภาพสลักที่อยู่ใน หินเนี่ยแล้วอยู่ outdoor
อืม
มันเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ
ครับ
น้ำฝนกัดเซาะ อาจารย์นึกภาพออกมาว่าปราสาทหลายอันเนี่ยอย่างที่เมืองศรีเทพเนี่ย
อืม อืม
เขายังต้องเอาหลังคาไปคลุมไว้
อ่าใช่ใช่
ถ้ามีภาพนูนต่ำก็ดีมีภาพปูนปั้นก็ดี
อืม อืม
ถ้าจะอนุรักษ์ให้ดีต้องเอาหลังคาไปคลุม
อืม
ไม่ให้ฝนเนี่ยกัดเซาะเพราะน้ำฝนเนี่ยเป็นฝนกรด
อืม อืม
คราวนี้ที่ปราสาทนารายณ์เจงเวงเนี่ย รูปภาพอันนั้นเนี่ยอยู่บนค่อนข้างจะสูง
อ่า
แสดงว่าเจอน้ำฝนเต็มๆคราวนี้การที่เจอน้ำฝนมาเป็น
อ่า โอ
รวม้เป็นพันปีเนี่ยนะ
พันปี <laughs> มันทนได้
ภาพก็เลือนไปคราวนี้การที่จะ
<laughs> ไปตีความ
หาภาพที่ชัดขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีด้วยกล้องบางอย่างที่สามารถถ่ายแล้วเนี่ยให้เห็นร่องรอยของเดิมได้จะต้องไปหาเทคโนโลยีอย่างนั้นมาแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับ
อืม อ๋อ อืม
รูปของกัญชาที่เมืองเสียมเรียบที่ปราสาทตาพรหมหรือปราสาทต่างๆนั้น้เนี่ยให้ดูซิว่าใกล้เคียงกันไหม
โอ อ่า เรา
นี่คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ครับ
หรือเราจะต้องอาศัย AI ใช่แล้วมั้งว่าเอาช่วยจินตนาการให้หน่อยเพราะว่าภาพโบราณเนาะเขาสามารถ เอาไปข้าง ในอนาคตหรือย้อนกาลเวลามันอาจจะทำให้เห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้น
คือ การวิธีการจะจับภาพเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่า เชิงซ้อนครับ
อืม
ดึงภาพออกมาเสร็จแล้วเนี่ยพยายามจะดูซิว่าขอบเขตของภาพนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
มันไปทางไหนเสร็จแล้วไปทำภาพเชิงซ้อนเอาภาพของจริงที่เห็นชัดเนี่ย
ครับผม ครับ
ลองมาใส่ดูซิว่ามันลงตัวหรือใกล้เคียงกันไหม ซึ่งเทคโนโลยีอย่างเนี้ย
อ่า
นักโบราณคดีระดับโลกเนี่ยใช้กันมาเยอะแล้วเขาเรียกใช้ภาพเชิงซ้อนในการเปรียบเทียบแต่ว่างบประมาณของเราเนี่ยอาจจะไม่มีมากขนาดนั้นแต่ไงก็ตามครับถ้ามีโอกาสก็น่าจะทำ
อืม อ๋อครับ